ครับสวัสดีครับ ชื่อนายธนเมธหัตถธีรชัยครับ ชื่อบาสมาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ ตอนนี้ก็เป็น ตัวแทน Ambassador ครับ ซึ่งจะประกวดในวันที่ หก เนี่ยครับ ก็ เลยมาทำ สีผมกับตัดผมที่ร้าน phoenix เนี่ยครับ เพื่อที่ว่าจะ ได้ดูดีในวันที่ หกอะครับ จะได้แบบไม่น้อยหน้าคนอื่นครับ
วันนี้เราจะมาตัดสีเปลี่ยนทรงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาทำสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะให้กับผู้เข้าประกวดค่ะ